น้องหอม <coughs> FC <coughs> ท่านใด ดู มือ FC ท่านใดเคยเจอเคสแบบนี้บ้างไหมคะ คือเคยมีประสบการณ์บ้างไหม พอจะรู้บ้างไหมว่า อาการที่น้องจันหอมเป็นอยู่เนี่ยคือมันเป็นด้วยโรคกล้ามเนื้ออ่อนแรงหรือว่า อะไรยังไง คือเนี่ยค่ะน้อง ไม่สามารถที่จะทรงตัวได้เลย หรือพยุงตัวเองไม่สามารถที่จะช่วยเหลืออะไรตัวเองได้เลยอะค่ะ แม้กระทั่งเวลาจะกินก็คือไม่สามารถที่จะ นั่งกินได้ คือแม่ต้องป้อนอ้อลูก คือเหมือนกับว่า กล้ามเนื้อเขาอ่อนแรงไป ถ้าว่าเราดูแบบนี้ หรือว่าเราสันนิษฐานคาดคะเนเอาเองอะนะคะ คือไม่ใช่ว่าแม่ไม่พาน้องไปรักษานะคะ แม่พาน้องไปรักษา2ครั้งแล้วค่ะ กับคุณหมอที่รักษาอยู่ประจำเนาะ ก็ทำการตรวจเลือด ก็ตอนแรกว่าน้องเป็นพยาธิเม็ดเลือดอะนะคะ ก็ให้ยากลับมากิน น้องก็ กินอาหารได้ปกติ จากที่ว่าน้องไม่กิน น้องก็กินอาหารได้ แต่ สิ่งที่ไม่ปกติก็คือน้องเนี่ย เหมือนกับกล้ามเนื้อเขามันอ่อนแรงลงเรื่อยๆ จากที่จะพยุงตัวเองได้ก็ พยุงตัวเอง ไม่ค่อยได้ แล้วก็ไม่ได้เลย ซึ่งไปหาหมอ2ครั้งก็ยังไม่ดีขึ้น แม่ก็เลยว่าตัดสินใจว่า แม่จะพาน้องไปรักษา แต่ว่าจะพาไปอีกคลินิกหนึ่งนะคะ ก็คือจะเปลี่ยนคุณหมอรอบนี้ เพราะว่าเผื่อว่ายาอะไรมันจะไม่เหมือนกันอะไรแบบนี้นะคะ คือ พอกินยาพยาธิเม็ดเลือดหมดไปทั้ง2รอบ น้องก็ยังไม่ดีขึ้น ก็มันก็ต้องหาสาเหตุอื่นแล้วนะคะ และพอดี ที่แม่คุณหมอที่ว่าแม่พาน้ำตาลไปรับคีโมนะคะ ตอนที่แม่พาน้ำตาลไปรับคีโมเข็ม2เนี่ยแม่ได้อัดคลิปของน้องจันหอมไปให้คุณหมอดูเนาะ ซึ่ง ก็ได้เล่าว่าน้องได้รักษามาก่อนหน้านี้แล้วแบบนี้แบบนี้แบบนี้ <coughs> คุณหมอท่านนี้ก็เลยบอกว่าคุณหมอที่รักษาเจ้าน้ำตาลนะคะ บอกว่า ถ้ายังหาสาเหตุไม่เจอก็คืออาจจะต้องทำ TC สแกนนะคะ เพื่อจะได้รู้รายละเอียดว่ามันเป็นที่เส้นประสาทของน้องหรือเปล่า ที่ทำให้การควบคุมตัวของเขาเนี่ยเขาไม่สามารถควบคุมตัวเองได้ หรือ อีกอย่างหนึ่งก็คือต้องตรวจหาเชื้อ ไวรัสโคโรนาซึ่งก็อันนี้ก็เป็นแค่การสันนิษฐานนะคะว่าน้องจะเป็นหรือเปล่า แต่ณตอนนี้คือแม่ก็ได้แยกน้องออกมาแล้วนะคะ ซึ่งแม่ก็ไม่รู้นะคะว่าเชื้อไวรัสโคโรนาเนี่ยจะมีอาการแบบไหน แต่ว่าที่แม่เข้าไป search หาใน Google เนี่ย มันก็ไม่เข้าข่ายอะนะคะ คือในความ คาดคะเนของแม่แม่ว่ามันน่าจะเกี่ยวกับ เส้นประสาทหรือว่าเกี่ยวกับพวกกล้ามเนื้อมากกว่านะคะ กล้ามเนื้ออ่อนแรงอะไรแบบเนี้ย ซึ่งแม่ว่าวันนี้แม่จะพาน้องไปส่งคุณหมอนะคะ อีกท่านหนึ่งเพื่อให้เขาทำการตรวจอย่างละเอียดคือ เนี่ยเขาก็ได้แต่นอนอยู่แบบนี้ค่ะ หากว่า FC ท่านใดเคยมีประสบการณ์ที่ว่าลูกๆที่บ้านเคยป่วยแบบนี้ หรือว่าเคยเจอเคสแบบนี้ ก็ขอคำแนะนำนิดนึงนะคะ